บทบาทที่โอ้โหค่อนข้างดีเลยทีเดียวเมื่อกี้เห็นมีผ้าคลุมหัวใช่ไหม
อืม
เป็นบทบาทใหม่นั่นคือมารับบทคุณแม่ชาวอิสลามทั้งที่ในชีวิตจริงคุณแม่นกเนี่ยก็รับ
ครับ
นับถือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะในผลงานละครเทิดพระเกียรตินะคะที่ชื่อว่าจะบังลิมอรักรออยู่ปลายทางค่ะ
ครับ
มาก็รู้ดีนี่ว่าฮาดีลูกเราเป็นเด็กดี พอโตขึ้น เขาก็จะเลือกทางเดินที่ดีที่ถูกต้องเองแหละ
กลิ่นไอของภาคใต้ที่ถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวความอบอุ่นระหว่างแม่ลูกที่ได้เห็นกันนั้น เป็นส่วนหนึ่งของละครเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมวันแม่แห่งชาติ โดยธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยได้รังสรรค์ขึ้นมาพร้อมกันถึง ห้า เรื่อง ห้ารส ภายใต้ชื่อละครชุดจะบังลิมอรักรออยู่ปลายทาง จากบทประพันธ์ของน้องๆเยาวชนผู้ส่งเรียงความเรื่องแม่เข้าประกวด และถูกคัดเลือกเหลือเพียง ห้า เรื่องสุดท้ายเพื่อนำมาสร้างเป็นละครชุดนี้หนึ่งในนั้นคือเรื่องแม่ของผมไม่เหมือนแม่ของคนอื่น ที่ได้นักแสดงมากฝีมือผู้เป็นแม่ในชีวิตจริงนกสินจัยเปล่งพานิชมาร่วมถ่ายทอดความรู้สึกหัวอกผู้เป็นแม่ ในครอบครัวที่ลูกชายคนเล็กคิดว่าแม่รักพี่ชายมากกว่า ซึ่งเรื่องนี้นกสินจัยต้องรับบทเป็นแม่ชาวอิสลาม ที่เธอรู้สึกภาคภูมิใจและตั้งใจถ่ายทอดบทบาทนี้อย่างเต็มที่ครับ
คือเป็นเรื่องแรกที่ที่ได้เล่นเป็นเป็นสาวอิสลามนะคะ เพราะว่าที่ที่ผ่านมาก็เคยเคยทำละครเทิดพระเกียรติอยู่บ้าง แต่ว่าไม่เคยรับบทแบบนี้อะค่ะ ก็ดีค่ะรู้สึกดีเพราะว่าก็ได้เห็นวัฒนธรรมด้วยได้ได้เรียนรู้ได้อย่างในเรื่องก็มีการละหมาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ก็มีการสอนมีการบอกกันค่ะ ซึ่งซึ่งเราก็รู้สึกว่าดีคือมันไม่ใช่ว่าต้องพูดถึงคนไทยอย่างเดียวที่มีความรักกันในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ทุกศาสนาทุกเชื้อชาติก็ก็มีความเป็นครอบครัวอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะละคร เทิดพระเกียรตินี้ก็จะฉายในช่วงเดือนรอมฎอนนะคะ สิงหาก็ของนกก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่พูดถึงเกี่ยวกับครอบครัว ความรักความผูกพันระหว่างแม่กับลูกนะคะ กับครอบครัวที่อาจจะมีช่องว่างระหว่างวัย ก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งที่นกว่ามันเป็นความอบอุ่นมากกว่าค่ะ เป็นเป็นความสุขในครอบครัวที่บางทีลูกอาจจะแบบไม่เข้าใจแล้วก็มองข้ามไปนะคะ ก็ติดตามนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจด้วย